คนวันนี้ไม่ค่อยเห็นสงครามก็เลยคิดว่าสงครามไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ผมบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่มีสงครามแบบนั้นแบบที่ผ่านมาขนาดใหญ่แล้วแล้วแต่ ผมอยู่ในระหว่างกลางตรงนั้นมาแล้วผมเห็นสถานการณ์ตรงนั้นมาแล้วในประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมในชายแดนของเราใช่ไหมในประเทศของเราเองโลกกันเองก็มีหมดอะนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะ สิ่งที่สุดวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มองกับประเทศไทยจะรบหรือไม่รบโน่นข้างนอกเขารบกันหรือเปล่า เหตุการณ์ในทะเลจีนใต้ว่าไง ไต้หวันอยู่ใกล้เราไหม เนี่ยเราพวกนี้กำลังจะเป็นเป้าหมายของโลก ทั้งสิ้นในภูมิภาค ในการที่จะแบ่งข้างเลือกข้างเราจะทำไงอยู่ไงอ่ะ ถ้าเราไม่มีอะไรที่เข้มแข็งเพียงพอไม่มีศักยภาพเพียงพอ เราก็ป้องกันตัวเองไม่ได้นะเลือกไม่ได้มากนักหรอก เพราะฉะนั้นเราต้องแข็งแรงตรงนี้เพราะฉะนั้น มีเรามีทหารที่เข้มแข็ง มียุทโธปกรณ์ที่ แข็งแรง มีเทคโนโลยีที่ทันเท่าทันกับเขา นั่นแหละ จะไม่ต้องหลบ